สวัสดีจ้าเจจ้า วันนี้จะพาไปเที่ยวเนาะไปกับรถแบบความเร็วสูงมากเลยเนาะเดี๋ยวมาดูกันเนาะเจจะไปกับรถแบบไหน นี่
อ้าวเนาะ
มันมีเดี๋ยวจะให้เขาดูระบบดูนี่ข้างในรถนะมันก็มี
นี่มีนี่
เหมือนกับรถใหญ่เลยทุกอย่างมี
เหมือนรถใหญ่ มีอะไรก็ไม่รู้
เกียร์มีเกน้ำมันมี นี่คนขับก็ต้องมี
คนขับ ก็มีหมด
นี่แหละ
<laughs> คนขับไม่มีไปไม่ได้
ระบบข้างใน ดูที่นั่งดูแต่ว่ามันมีสองที่นั่งนะ อันนี้ข้างหลังมีแต่ขยะ
ขยะ
ดูไปก่อน
<laughs> โปรดเห็นใจ
ข้างหลังนี่ใส่ของได้เยอะเลยนะนี่
เยอะเยอะเยอะอยู่นี่เยอะอยู่
นี่ก็นี่ใส่ของได้เยอะกว่าแทบจะเยอะกว่ารถใหญ่เลย
เยอะ
นี่แหละมีแค่สองที่นั่ง แต่อยากนั่ง 3-4คนก็แอบอยู่ท้ายรถ
เกินไม่ได้ ท้ายรถ
มาดูเสียงสตาร์ทรถเนาะ
สตาร์ทนะครับ นานไหมล่ะ
นี่ เหมือนไหมเหมือนรถตุกๆบ้านเราไหม
ตุกตุก
<laughs> อ้าวไปเลย
ไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ย
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาทางไหนขวาวะ
นี่ไง ช้าๆนะตรงนี้ เพราะว่ารถไปเลย รถบางทีมันมามันไม่บอกชาวบ้าน
ไม่บอกชาวบ้าน เสียงอาจจะเหมือนดังหน่อย
เนี่ย เสียงอ่ะมันเสียงมันจะดังนะ แต่ว่าสำหรับที่ รอทำใบขับขี่อะไรอย่างนั้นเนี่ยมันก็ดีนะเราฝึกขับรถไปในตัวด้วย นั่นแหละก็ใช้ได้นะถ้าไปแบบไม่ต้องรีบเร่งสักเท่าไหร่70นี่ก็โอเคอยู่นะอันนี้ก็เลี้ยวขวา
ไป ขวา
ไม่มีกับใบขับขี่เนี่ยมันจะเป็นรถ automatic อะ
เกียร์ออโต้เกาะเกียร์ออโต้
มันเรียกอะไรอะ เกียร์ออโต้มันจะเป็นเกียร์ออโต้ใช้ตีนเดียว
ใช้ติมเดียว
เจ๊ขับไม่เป็น ก็จะอืดนิดนึง
อีกนิดนึงมันก็ธรรมดา
แต่ก็ใช้ได้ก็ใช้ได้ก็ดี
โอ้ยังหัดขับได้ไม่นานนะครับ
อันนี้ หลานซื้อมาเป็นรถมือสองครับแต่ยังไม่นานเลยครับแต่ประมาณกี่เดือนละ
น่าจะ2 เดือน
อ้าวครับ เพิ่งจะขับได้ 2 เดือน
2 เดือน พอทำงานได้
อันนี้ก็เลี้ยวซ้าย นู่นนี่แหละตรงหน้ารถเขานู่นไงหน้ารถเขานู่น
หน้ารถไอ้ดีผม
เสียงมันก็จะดัง
จะดัง
ก็มันก็มีเอกสารเกือบทุกอย่างเลยนะรถไม่มีใบขับขี่เนี่ย
เหมื อนมีหมด
เพียงแต่เราไม่ต้องไปเรียนกฎจราจร เราไม่ต้องไปสอบ ครับ ซื้อมาก็ทำใบเอกสารมีใบประกันมีใบคู่มือรถมีเกือบทุกอย่างเหมือนรถใหญ่เลยนะเพียงแต่ไม่เลี้ยวขวา
ไปทางไหนป่ะ
เพียงแต่ไม่ต้องใช้ใบขับขี่แค่นั้นเองแต่ว่าจริงๆแล้วก็ต้องมีเอกสารการขับด้วยนะ
ความจริงเขามี
แต่ก็ไม่ยากหรอกก็คือไปที่โรงเรียนแล้วก็โรงเรียนเขาก็จะ
ออก
ดูว่าเราขับได้เท่าไรยังไงก็ไม่ยากหรอกแล้วเขาก็จะให้ใบนั้นมา แต่ร้านเพิ่งมาขับได้ประมาณ2 เดือนก็เลยหัดไปก่อนขับไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปทำทีหลังอันนี้ก็ใช้ได้เพราะว่าเรามีใบเอกสารเกี่ยวกับรถ ทุกอย่างเป็นชื่อเรา
เสียงมันดังเต
เสียงมันก็จะดังหน่อยอะนะแต่ว่าก็ แล้วนี่ในหมู่บ้าน
ถ้าเป็น ในหมู่บ้าน
ก็ขับได้ประมาณแค่50เกินนั้นไม่ได้ สำหรับมือใหม่กำลังหัดขับรถก็จะเผื่อจะไปทำใบขับขี่ตรงไปเลยเผื่อจะไปทำใบขับขี่นี่ระวังไอ้นี่ด้วยนะ
ตรงไปเลยใช่ไหมป้า
ด่วน เผื่อจะไปทำใบขับขี่นี่ก็ดีนะมาทดลองขับแบบนี้เองก็เรียนกดไปในตัว แล้วก็หัดควบคุมพวงมาลัยอะไรไปในตัวก็ดีนะพอไปทำใบขับขี่ก็จะได้ไม่ต้องยุ่งยากสักเท่าไหร่เกี่ยวกับการขับ นั่นแหละ
ชมวิวข้างทางครับ
เนี่ยคือหมู่บ้านเจแหละนี่ โอ้ยมีขี้นกด้วย
ขี่รถ ไม่ได้ล้างค่ะ
<laughs>
รถจอดไว้ตากแดด
เป็นบ้านนอก
มันนอกแต่สวยเด้อ
บ้านนอกนะแต่บ้านนอกก็ที่รถดูถนนลาดยางก็ที่บ้านนอกแล้วนี่จะขึ้นเขานั่นนี่นี่พอ
มันไม่ถึง
อันนี้พอขึ้นทางตรงแล้วเนาะดูดิความเร็วมันตอนนี้ร้านขับเด้65
15ประมาณนี้
65ก็นานาเอ้ยน้ำเบรกมือแกไม่ได้เอาลงใช่ปะ
เอาลงแล้วนี่
อ้าวทำไมมัน
มันจะอย่างนั้นแหละ
ไม่สุดอีกแก
มันไม่สุดมันไม่สุดมันเลยจะขึ้นแบบนี้แหละรถเก่า
ก็เดี๋ยวมันจะพังอีกไง
มันไม่พังดอกเขาบอกว่ามันไม่เป็นไร
เนี่ย อ่ะลองเหยียบถึง70ดิ
ไม่ถึงนะมันไป
เอาไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
อ๋อได้แค่ 65
รถวิ่งได้แค่ 65เขาทำให้แค่65
อ๋อก็โอ้นะก็ใช้ได้เนี่ยความเร็ว65
เพราะว่าเครื่องยนต์มันเล็กเขาไม่ให้วิ่งเยอะกว่านี้ เพราะว่าไม่ใช่เครื่องยนต์ใหญ่
วิ่งได้แค่65อันนี้ก็ชะลอหน่อยพอเขาหมู่บ้านได้50
พอ ตามเจ็บ
แต่ก็ไปเถอะเหยียบไปเถอะ
ก็เร็ว อันนี้บอกว่า
เนี่ย
เข้าหมู่บ้านอย่าลืมลดความเร็วนะบางทีมันลืม
ก็ใช้ได้นะ
มันก็ไปไหนได้โดยที่ไม่พึ่งสามี
ก็ไปได้แต่ว่าขึ้นทางด่วนไม่ได้แค่นั้นเองไปได้ทุกทาง แต่
ทางด่วนไม่ได้
แค่ทางด่วนขึ้นไม่ได้ ก็เหยียบอย่างเดียวแล้วก็เบรก ก็
รถเกียร์ออโต้
รถเกียร์ออโต้เนาะแบบสบายๆหัดไม่ยาก
ไม่ต้องเข้าเกียร์
เอาเหรอเหยียบเลยไม่ได้โอ้นึกว่าอันนี้ต้องเข้าเกียร์ <laughs> ไม่ต้องเข้าเกียร์เนี่ย
เอ้ยไม่ต้องเหยียบ ไม่ต้อง เขาก็เริ่มได้อยู่นะ
เขารู้แล้วนะ <laughs> ก็ได้อยู่นะนี่ขับรถเนี่ย
ได้อยู่ อ้าวไม่ลงอีก
ก็เลยไม่เอา
เอาคุณ
เอ้เขาเลี้ยวโค้งนี้รถเขาขับแท้บักหามึงเอ้ย
บอก มึงคิดจะมาจิ้มกูเลยนี่ กูก็ยิ่งหลบอยู่แล้ว
<laughs> อันนี้เห็นไหมป้ายดำแดงดำแดง
ไป น้ำ
ดำแดงดำ <laughs> ป้ายดำ
เอาคลิปเลย
มันบอกว่าป้ายดำดัก ดำแดงอย่างกันนี่ต้องให้เขาดำมาก่อนนะไก่แดงก็คือต้องจอดอย่างเดียว
แล้วเรา จำได้ก็ไม่ต้องตัดออกเด้อ
เอาไม่ต้องตัดออกใช่ไหม เออมันบอกอันดำดักไม่ต้องตัดออก <laughs> เออนี่แหละเนาะมอก็จะอืดนิดนึงแต่ก็ไปได้
เร่งก็เร่ง นิดหน่อย
นั่นแหละ
เลี้ยวไหนเลี้ยวซ้ายเราไปเลย
ก็ไป ตามทางเลย
ไปตามทางเลย ต้องเบรกหน่อยเดี๋ยวพอรถคันนี้ถ้ามาเร็วแล้วตีโค้งถ้าไม่เบรกนะรถปัด
เออ ก็ต้องชะลอก็ยังว่าแล้วก็เนบ
ไม่งั้นรถปัด
สายแหลกเออเขาเรียกอะไรวะ นี่แหละอันข้างแหลก <laughs> เออช่องแหลก
อันช่องแรกนี่
<laughs> สามเหลี่ยมมันนี่ใช่ไหม
เออแหละสามเหลี่ยมอันนี้แหละป่ะ
มันเป็นป่ายดังเช
ดังเช
ระวัง
ให้ระวังอ๋ออะไรหนูไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรวะ
เออ เออ นั่นแหละ
ดังเช
พอดีก็ร้านเพิ่งขับได้2 เดือนเนาะก็เลยแบบ
ยังไม่รู้กฎเลย
เอาออกมากฎจราจรก็ยังไม่รู้มากสักเท่าไหร่แต่ก็พอรู้แหละ ก็เลยต้องมากับเขาเพื่อให้ทำความรู้จักกับกฎจราจรด้วยแล้วเจก็จะดูด้วยว่าขับไปเป็นยังไง ก็ขับใช้ได้แล้วนะอีตอนนั้นแกยังขับกลางทางกลางเดินทางกันไปอันนี้ก็ยังอยู่นี่เนี่ยประมาณนี้แหละครับพอดีแล้ว
ว้ายกลางทาง จักรยานลงไปจักรยานลงไป
<laughs> จะเอาไหวไหมรอนะจะเอาไหวไหม
แล้วขับสกลางเชียวจักรยานลงไป
โอ้ย ทีนี้เขาไม่ได้มีใครเป็นพิเศษนะจักรยานเขาก็พิเศษได้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เพราะว่าแกยังลิ้นอยู่ลังอยู่
ยังเนาะ เขาก็หลบให้แหละ
เส้นขาวแซงบ่ได้เอาแซงไปเลยตีไฟ เหยีย
เหยียบก็จะไม่แซงรถมอเตอร์ไซค์รถจักรยานเขาเด่นเขาจะเร็วกว่าตัวเองนะเนี่ย
บ <laughs> เออ อ่า
เขาจะเร็วกว่าตัวเองเลย
ก็ใช้ได้นะก็ความเร็วก็ ถ้าเหยียบถึง60 65แล้วเออมันก็เร็วอยู่นะรถแม่
มันก็เร็วอยู่ถ้าเหยียบแต่หนูจะไม่ค่อยเหยียบถึงหรอกเพราะหนูขับหนูไม่ค่อยจะเหยียบถึงน่ะหนูไม่ค่อยเหยียบสุด
เออ เออ
หนูไม่ค่อยเหยียบ
ถ้าขึ้นถนนยังก็เนี่ยพยายามให้มันได้ถึงสุดของมันนะ
นะ
60
ก็60 65
60อยู่ 60ก็ยังดี เนี่ยก็ใช่ใช้ได้ขับรถดีหรอก
พอได้เนาะ
เออดีหรอดีหรอ
ตอนนั้นยัง
ขับได้2 เดือนเองนะไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องขับรถมาเลย
โอ้ครั้งแรกก็เฉียวเขา
ไม่เคยขับรถมาเลย
ขับครั้งแรกลงเทินเห็นไหมนั่นน่ะ
<laughs> ตอน
เจ้าบ้านเขาไปกิน
ตอนหัดครั้งแรกเนาะหัดลงหมอ มันลืมเบรกอ่ะ โอ้โหลงบอกแบบหลิวเลยเหยียบคันเร่งด้วยนะบอกเอ้าหา
ไม่เบรกด้วย
เลยจะไปเอารถเขาขัง
เอ้ย ไม่เบรกด้วยลงมอไม่เบรก
นี่การระมัดระวังก็บดีนะนี่เขาก็ขับได้ดีหันซ้ายหันขวา เนี่ยเร็วขนาดนี้ก็ใช้ได้แล้วนะจิวะเนาะ
เพราะว่าสำหรับ
เนี่ยชมทิวละทิวทัศน์
ส่วน
เนี่ยมีแต่ป่าองุ่นทางนั้นเลยนะนี่ เมื่อก่อนตอนเจมาตอนแรกเจคิดว่ามันเป็นต้นเฟื่องฟ้าบอกว่าโอ๊ยทำไมก็ปลูกเฟื่องฟ้าเยอะแท้วะ <laughs> ประเทศนี่ ไม่ต้อง
หน้าร้อนจะมีดอกไม้โอ้ยดอกสีแดงๆไปไหนหมดวะหมดแล้วนี่
เออ ฮะ
ดอกแดงๆเขาเรียกดอกอะไร
โกกิดิโกเลยนะนะ
เออนั่นแหละ ไปไหนหมดวะ
เออ เอามันมุดเลยมั้งฤดูมันร้อนเกินนะ
มีแต่ดอกสีเหลืองแล้วตอนนี้
นี่แหละพวกฝรั่งเศสเนี่ยเขาก็ชอบถีบจักรยานออกกำลังกายกัน จักรยานเนี่ยเขาไม่สนเลยใจเลยนะว่ารถข้างหลังรถอะไรจะเป็นเขาขับแบบสบายเลยอ่ะ
เราต้องระวังเขา
เออรถทุกคันต้องระวังเขา เขาก็ขับเหมือนรถคันหนึ่งบนถนนเลย นี่แหละทิวทัศน์ของประเทศฝรั่งเศสบ้านนอกนะ โอ้ยลง
เขาเรียกอะไรทะเลหรืออะไรไม่เขาเรียกไม่ใช่ทะเลใช่ไหมป้า
บ้านนอกอันนั้นมันทะเลน้ำจืดนู่น แต่ก็มีน้ำก่อยนะมันเป็นน้ำก่อยอ่ะ จากนี้ไปประมาณสัก10 กิโลก็จะถึงทะเล
เมื่อกี้เราออก
นี่โชเฟอร์ <laughs> หนากับหลาน
โชเฟอร์เปิดหัวเม่งหน่อย นะกระหลานอ้วนมาแล้ว
มาแล้ว ถึงแล้วนะจ๊ะ คลิปนี้ลาไปก่อนมาสิ
คาฟูคาฟูคาฟู
bye bye
บ๊ายบาย